ขออนุญาตทำไฮไลท์หน่อยได้ปะ คนอื่นเขาเต็มกันไปหลายทีแล้ว
เฮ้ยที ได้แล้ว
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ขอเก็บ5มา
ไปบอลไปบอลเจ็บไปบอลมันเจ็บ
จัดไปพี่ เก็บ5กูมาแล้ว มาแล้วจ้า
ไม่โดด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 อยู่บน
กูอะไรมาดิ
ดูไว้แดนดูไว้
อย่าไปทะลุ
หลังมาไหมเนี่ย
โอ้โห
ตาย เดี๋ยวตาย
ห้องนอนหนึ่ง
ตาย ตาย โอ้จะเก็บห้า
โอ้ร้านหมดเลยหมดเลยเฮีย
เขาต้องตกใจเว้ยเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย
เลยน็อต
ฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยอะไรกันนักไอ้ศาสตร์ไม่มีคลาสมึงไม่มีศาสตร์พวกเด็กวัดชอบเดินมาดักทำเด็กฮิปฮอปเดินไม่ถนัดอวยมึงอวยกันเกินไปหนักอวดรวยอวดแต่ธนบัตร
ตัวนี้
รวมแล้วนายแม่งใช่เหมือนเศรษฐีใหม่ที่ไร้ระดับทักว่าเสี่ยวมึงไม่ต้องวิ่งเกี่ยวมันเลื่อยมึงไม่ต้องปีนช่วยอะไรผมอยากได้ไหมช่วยรีบๆไปให้ไกลส้นตีนอยู่กับเพื่อนกูไม่ต้องสกรีนดูแค่เพื่อนกูไม่ต้องลีนหยิบเลยเพื่อนถุงไม่ต้องซีนพาขึ้นที่สูงแบบไม่ต้องปีนลงไปดีไอสัตว์พวกเอ้ยเป็นเสี่ยวออกไปจากเลนทำเพลงเอาใจแว้นใส่ auto-tune พวกแม่งอย่างเลมย้อนไป10 ปีก่อนสไตล์มึงชั้นต่ำ that's the shame คิดว่าใหม่เรดบีทเขาทำมาก่อนไอสัตว์ the same กูไม่เที่ยวไปด่าคนอื่นว่าไม่ทำเงินจากเพลงไม่ใช่ฝ่ายธรรมะกูไม่ใช่พระกูไม่ใช่เณรมึงคงคิดว่าหล่อถ้าไม่ได้พ่อมึงก็แค่เดนไหนอะพวกกระจอกที่บอกจะไล่กูออกให้ไปจากเกมอ๋อฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto
นี่ไง